เรื่อง นครแห่งเงา ในดินแดนห่างไกลที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้จักมีนครหนึ่งที่ถูกซ่อนเร้นภายใต้เงาของป่าลึกที่ไม่มีใครเคยย่างกรายเข้าไปนครแห่งนี้เรียกว่านครแห่งเงา ซึ่งตั้งอยู่ในป่าทมิฬที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่และหนองน้ำที่ลึกลับ นครแห่งเงาเป็นที่อยู่ของเผ่าพันธุ์ลึกลับที่ถูกขนานนามว่าชาวเงา พวกเขาเป็นผู้ที่มีความสามารถในการกลมกลืนกับเงามืด พวกเขาสามารถหายตัวไปในความมืดและปรากฏตัวในที่อื่นได้ราวกับเงา ในนครแห่งนี้มีกฎที่สำคัญที่สุดคือห้ามเปิดเผยความลับของนครแก่คนนอกหากใครฝ่าฝืนจะถูกเนรเทศออกไปจากนครทันที แต่ละคนที่อาศัยอยู่ในนครต้องมีหน้าที่ในการปกป้องความลับนี้ด้วยชีวิต วันหนึ่งมีเด็กสาวคนหนึ่งชื่อไอริส เธอเป็นชาวเงาที่ชอบผจญภัยและมักจะอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับโลกภายนอกวันหนึ่งไอริสได้พบกับเด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อเรนที่หลงทางเข้ามาในป่าทมิฬเขาเป็นคนภายนอกที่ไม่รู้ว่าตัวเองมาถึงนครแห่งเงาได้อย่างไร ไอริสตัดสินใจที่จะช่วยเรนกลับไปยังโลกภายนอกแม้ว่าจะต้องเสี่ยงต่อการถูกลงโทษก็ตามไอริสพาเรนเดินทางผ่านป่าทมิฬที่เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดและพืชพิษที่สามารถหลอกล่อให้คนหลงทางได้แต่ด้วยความสามารถของไอริสในการกลมกลืนกับเงาพวกเขาสามารถผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆมาได้ เมื่อถึงทางออกของป่าทมิฬไอริสบอกลาเรนและบอกให้เขาเก็บเรื่องของนครแห่งเงาเป็นความลับตลอดไปเรนรับปากและขอบคุณไอริสที่ช่วยชีวิตเขา เมื่อไอริสกลับมาถึงนครเธอถูกเรียกตัวไปยังศาลของนครเพื่อรับการตัดสินแต่เมื่อเธอเล่าเรื่องราวของเรนและการเดินทางของเธอผู้นำของนครตัดสินใจที่จะให้อภัยเธอและประกาศว่าความกล้าหาญและความเสียสละของไอริสเป็นสิ่งที่นครแห่งเงาควรภูมิใจ ตั้งแต่นั้นมาไอริสกลายเป็นฮีโร่ของนครแห่งเงาและเรื่องราวของเธอถูกเล่าขานกันไปทั่วเพื่อเตือนให้ทุกคนรู้ว่าบางครั้งการทำสิ่งที่ถูกต้องอาจจะยากและต้องเสียสละแต่ผลลัพธ์ที่ได้มักจะคุ้มค่าเสมอ